สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เรือพระราชพิธี วันนี้หนูจะพามาชมเรืออสูรวายุภักษ์และพามาชมของตกแต่งของเรือพระที่นั่งค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูเครื่องประดับของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กันค่ะ ส่วนด้านบนทำมาจากคริสตัล ส่วนด้านล่างที่เป็นพู่ทำมาจากขนสัตว์ที่ชื่อว่าจามรี เป็นสัตว์ชั้นสูงของประเทศทิเบตค่ะ และเราก็จะมาดูผ้าสามสีนี้ เป็นผ้าที่ใช้ตกแต่งพระที่นั่งค่ะ มีชื่อว่าผ้าหน้าจั่วและผ้าปีกนก ต่อมาเราก็จะมาดูพนักกัญญาเรือค่ะ พนักกัญญาเรือจะมีทั้งพนักพิงหลังและพนักวางแผนค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผ้าหลังคาเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ค่ะ และอันต่อมาก็จะเป็นผ้าหลังคาเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผ้าม่านเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ และอันสุดท้ายก็คือผ้าม่านเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชค่ะ เรือลำแรกที่เราจะมาดูมีชื่อว่าเรืออสูรวายุภักษ์ ลำเรือทำมาจากไม้สักทองทั้งลำ ลวดลายของเรือปิดด้วยทองคำเปลวร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนรูปที่ปิดด้วยทองคำเปลวคือดอกพุดตาล ซึ่งดอกพุดตาลเป็นดอกที่ปลูกในพระราชวังค่ะ ถ้าอยากมาชมเรือก็ให้มาชมที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เรือพระราชพิธี ขอลาก่อน สวัสดีค่ะ